อ้าวนึกว่าบ่อยู่เรือนซั้นดอก
สบายดี
สวัสดี
พวกขี่รถออกไปนอกไปเปลี่ยนกระตารถ
กระตารถเป็นหยังอะน่ะ
ฮักมาแล้วที่ไปเปลี่ยนสเตอร์เนี่ยค่ะ
ห้างอะไร
ห้างแล้ว
<laughs>
เพิ่นเอาเงินมาส่งให้เมื่อวานนี่แล้วสิไปเปลี่ยนค่ะ
เออเออๆๆโดยโดยโอเคพี่น้องเอ้ยไปใส่ไม้ใส่หยังจบดีก่อนมายืนอ่าถ้าเราหึงเติบเนาะพอดีบ่รีมาหาทางเอ้ยจิตเพิ่นพี่น้องเอ้ยจิตเดี๋ยวใช้น้องๆไปใช้ซะ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนเบิดเลยเนาะ
โดย
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่า
เพราะว่าจะไปเปลี่ยนกระตารถก็เปลี่ยนสเตอร์สิไปเอาพวกเพิ่นเลย
โอ้ใกล้แล้วบ่นี่
ใกล้แล้วสี่โมงจะไหนก็ไปเอาแล้วเผื่อแล้วก็พอดีนี่ก็สองโมงปลายแล้ว
จักโมงเดี๋ยวเบิ่งก่อนสองสองโมงเอ่อห้านาทีบ่ได้อยู่ดอกบ่ยากดอกอ่าบ่บ่หึงบ่ได้หรอวะเปลี่ยนกระตารถก็ได้
แม่นบ่ เปลี่ยนกระตาก็เปลี่ยนสเตอร์แล้วก็เปลี่ยนยางเพิ่นน่ะ
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่าได้เงินบ่เตียงให้วานนี่บ่
โดย
<laughs>
ถึงเอาหายบ้านนี่
เออ พี่น้องเอ้ยพอดีเฮามาเว้าเรื่องอั่นเรื่องเสาหลักรั้ว
โดย
เสาหลักรั้วที่ดินใหม่เจ้าหั้น
โดย
อ่ามีมีผู้ใหญ่เพิ่นผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นให้เฮาสั่งเสาหลักรั้วมาให้เจ้า
โดย
เสาดินหั้นน่ะเอื้อย
โดย
อ่าแล้วบัดนี้เจ้าจื่ออยู่บ่ที่ดินจักเม็ด
จื้อ สิบห้าคูณยี่สิบ
สิบห้าคูณซาวบ่
โดย
เออเออเออสิบห้าคูณซาวมันพังนี่ประมาณอืมจักสิแม่นจักหลักเจ้าเจ้าสิเฮ็ดเอาจงประตูไว้ประมาณจักเมตรคิดว่าในใจ
คิดว่าจงไว้ประมาณจักอันนั้นทางหน้าจงไว้ห้าเมตรนะเผื่อ
กว้างๆแน่เนาะ
แม่นเผื่อว่ามีผู้ใดมีบุญวาสนามีผู้มาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานน่ะพอได้เขาขนดินหยังเขานะรถ
อ
เครื่องรถของเขา
ื มอ่าๆๆๆหรือว่าแนวนั้นก็ถ้าบ่นั่นก็มันก็เข้าง่ายออกง่ายถ้าทางมันกว้างก็ได้เนาะ
โดย โดย
อื
เผื่อไว้
มโดยโดยบัดนี้เนี่ยสิบห้าคูณซาวน่ะมันสิจักหลักเด้บัดทางหน้าไว้เหลือห้าเมตร
ก็เป็นทางหน้าก็เหลือสิบเมตร
เหลือสิบบ่ซะ
แม่นทางหน้าสิบห้าเด้กว้างสิบห้าจงไว้ห้าเด้
อ๋อเออทางหน้าเหลือสิบเมตรบัดนี้เนาะ
โดย
เราก็เว้าสิบคูณซาวเนาะ
โดย
สิบคูณซาวแล้วมันจักจักหลักบัดนี้หั้นน่ะอืม
ก็บ่รู้เราสิใช้ห่างส่ำใดใช้ที่ส่ำใด ผู้สิใช้ก็
ประมาณเออมันเราต้องเบิ่งเบิ่งงบประมาณอีกแล้วก็เบิ่ง
โดย
แต่ว่าแต่ว่าส่วนหลายนี่เขาเจ้าพังกันนี่ประมาณ เอ่อสองเมตรบ่หรือเมตรครึ่ง
ประมาณเมตรห้าสิบ
เมตรครึ่งเนาะ
แม่นคันสองเมตรมันกว้างโพด
เมตร สองเมตรมันสิยาวเมตรครึ่งเมตรครึ่งแม่นแหละ
โดยเมตรห้าสิบ
เมตรครึ่ง อ่าเมตรครึ่งหาร หารเป็นอยู่บ่ <laughs> ต้องถามร้านเขาเนาะ <coughs> เขาเจ้าน่าสิรู้อยู่ดอก
โดย โดย
อืมๆบัดนี้แล้วเรา เอ่อเรายังมาถามเจ้าว่ามื้อนี้น่ะเจ้าโอเคเจ้าว่างอยู่บ่นะ
ว่างอยู่สี่โมงไปเอาลูกอะ
ช่วงช่วงเย็นๆนี่เนาะ
โดย
เอ่อเราเราก็บ่แน่ใจว่าเราสิไปสั่งเพิ่นแล้วเพิ่นสิไปส่งให้ได้มื้อนี้บ่หั้นนะ เดี๋ยวสิให้เจ้าเข้าไปนำกัน
โดยโดยโดย
เอ่อไปเบิ่งพี่น้องเอาไว้ก็บ่หายบ่น่าสิหายติเนาะ
โอ้บ่ได้ได้คันเอาแล้วบ่พัง คันดำมือดำใดนี่ได้อยู่
ต้องพังเลยเนาะ
แม่นสั่งไปต้องพัง
อืมวันเสาร์วันเสาร์เสาร์วันเสาร์เบาบัดนี้พี่น้องเอ้ย
สมมุติว่าเขาแบกไปขายเช้าละสามพันบ่ได้ยากเดะนะ
เออเออๆๆๆๆ
สมมุติซื่อๆคือแถวซุข้อยนี่บ่ได้เหลือแล้ว
แล้วถ้าให้เอื้อยหาช่างนำนี่รู้จักอยู่บ่ช่างเพิ่นไปได้บ่มีคนเฮ็ดเป็นบ่
คันมีรถให้เพิ่นไปได้อยู่สร้างมีอยู่แถวนี้แต่สิถามเขาเขาสิเอาเท่าใดถามเขาเบิ่งก่อนให้เขาไปเบิ่งว่าเขาสิเอาเท่าใดสร้างหั้นนะ
พอมีอยู่บ่ช่างแถวนี้
พอมีอยู่
อืมอาๆๆ หรือว่าอันนั้นก็ ช่างเราก็พอมีอยู่หรือว่าย้อนว่ามีเอื้อยเอื้อยมี คนพอรู้จักเพิ่นเฮ็ดได้หั้นนะ อ้ายผู้เลาเฮ็ดอันนั้นเด้ผู้เลาเฮ็ดกระต๊อบให้เจ้าเด้เพิ่นอยู่อยู่บ่
เราไปเก็บเหล็กคันเรามาข้อยสิบอกเลาให้เราไปกับหมู่เราคันเราบ่มีรถเรา
อืม อาๆพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่
ช่าง หรือว่าเราสิไปเบิ่งช่างตอนนั้นบ่ช่างจักช่างตัวใดสิว่างบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้ก็ว่างอยู่โทรหาเขาได้อยู่ บ่โทรก็ไปนำเขาอยู่บ่อนเก็บเหล็กแต่มีเขาก็ว่าสิไปนำเขาแล้วมื้อเช้านี่
อืม เพิ่นไปเก็บเหล็กขายบ่
โดยแบบว่ารถเขามาถอกไปสะในขี้เหงื่อหั้นนะ
อื
แบบเขาถอกขี้เหงื่อเลยไปสะ
ม
มื้อบัดบัดได้บัดบ่นะมื้อได้ก็ได้มื้อบ่ได้ก็บ่ได้
อาๆๆ โดย พี่น้องเอ้ย เรื่องอันนั้นน่ะสิบห้าไอ้สิบเหลือสิบคูณคูณคูณคือว่ายี่สิบเอ็ดบ่แม่นบ่เอ่ย
แม่นแหละยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดบ่
แม่นแต่มิดเราว่ายี่สิบเราว่าบัดแล้วเราว่ายับให้เป็นยี่สิบเอ็ดมัน
เนาะ เพิ่นยับให้เป็นยี่สิบเอ็ดเนาะ
แม่น
อืม อืมๆพี่น้อง บ่เตียงเพิ่นมามอบเงินให้แนวใดซะมื้อวาน มาให้ให้ใช้ให้ช่อยซื่อๆนี่บ่
เพิ่น แม่นเพิ่นว่ามีความจำเป็นอยาก
อยากใช้หยัง
ใช้หยังอยากมีความจำเป็นต้องการหยังเพิ่นผู้ให้นะเพิ่นก็ว่าบ่ฮู้ว่าข้อยมีความจำเป็นหยังเพิ่นก็บ่ได้สั่งให้ซื้อเพิ่นว่าหั้น
อืมอิสระ
พอดีแม่นพอดีเลยเพิ่นฝากมาก็รถก็ถามพอดี
รถถามพอดีเลย
แม่นเบิดอยู่เจ็ดแปดแสนพู้นแหละ
<laughs> เออเออๆแม่นแหละพี่น้องถ้าเปลี่ยนสเตอร์เปลี่ยนนั้นมันก็เบิดหลายเติบอยู่
แม่นทั้งกระตาทั้งยางเด้ยาง
อื
นอกมันก็สองแสนเจ็ด
ม โดยโดย
สเตอร์ก็สองแสนเจ็ด
เอาไว้ให้น้องๆนำ
จงไปโรงเรียนอีกแม่นจงไว้
ทำให้ร่ำเรียนนำหั้นแหละเนาะ เท่าใดเพิ่นมามอบให้วาน
เป็นเงินกีบมาล้านสองเงินบาทพันหนึ่ง
ประมาณสามพันเนาะ
โดย
ประมาณนั้นพี่น้องอืม
ก็กินไปก็เกือบสิสองพันแล้วรถก็
อื
เกือบ
ม
พันปลายแล้ว
พันกว่าบาทได้หั้นเนาะถ้าเปลี่ยนนั่นก็ได้
แม่น แม่น
เอ่อยางยางหลังบ่หรือยางหน้า
ยังทั้งหน้าทั้งหลังโลดแหละ
ทางหน้ามัน
มันบางหมดแหละ
คือยังพอได้อยู่
บ่ได้มันมันรั่วตลอดละใด
อยากเหี้ยนน่ะบ่ อ
เพราะว่าสองสามมื้อเขาขี่ไปมันรั่วแบบมันมันมันเป็นเหล็กลวดอะไรทางในแบบมันมันมันสอดแล้วนะมัน
ื ม เหยียบเรื่อยล่ะติ
แม่นแบบว่าเส้นลวดมันพูแล้วเด้
<laughs> อืมอือๆ
เลยความสิออกไปว่าพอดีเลยว่ะไปหับลูกไปโรงเรียนเลยว่าแล้วได้ล่ะ
อยู่นี่บ่เอ่ยอยู่ไสก่อโรงเรียนเพิ่นน่ะ
หลักหกพุ่นใดกับหลักแปดได้ตัง
อืมย่อหลายก็บ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
หาทางนั่งก่อนเอ้าอ๋อเรียนสองที่เลยเนาะ
แม่นตุ้ยหนุ่ยเรียนอยู่หลักหก้
โอ ตุ้ยนุ้ยนี่อยู่หลักหก
โดยเอื้อยอยู่หลักแปด
เอื้อยอยู่หลักแปดหลักหกนี่เดี๋ยว
โพนโพนเจ้า
อยู่ลุ่มลุ่มพู้นอีกเนาะ
โพนสว่างเหนือพู้นแหละลงไปพู้นแหละ
อืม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 พี่น้องเอ้ยคือมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นโอนเงินมาให้บอลี่เมื่อคืนนี่อ่าบ่ฮู้ว่ามันมันสิได้แนวใดส่ำใด
โดย
อ่าจำนวนหนึ่งพี่น้องเอ้ยอ่าผู้ที่เพิ่นเอ่อโอนมาให้น้องหลิงหลิงแต่ก่อนนั่นแหละแต่เรามามอบเงินให้นั่นแหละ
โดย
เพิ่นอยู่ทางจังหวัดปราจีนบุรีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าตอนนั้นก็เพิ่นให้บอลี่มามอบให้เท่าใดก็สี่สี่พันสี่พันห้าบ่หรือสี่พันสี่นี่แหละ
สี่พันห้าประมาณนี้แหละ
โดย
ก็จื่อแน่บ่แน่
เบิดแล้วบ่
อุ้ยเบิดแต่โดนแล้ว
<laughs>
ตั้งแต่เดือนแปด
เออพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ว่าเลาแล้วบ่ตินะก็ใช้เงินคุมื้อนี่ว่าโธ่พี่น้องเอ้ยวาบวาบเงินพันหนึ่งนี่บะเติมน้ำมันนี่บาทเดียวก็เบิดแล้วเลยคือบ่ลีก็ได้บ่พอซ้ำ
บ่พอแล้วเจ้ารถใหญ่แต่ข้อยรถจักรนี่ยังเติมเทื่อหนึ่งเจ็ดสิบพัน
<coughs> เต็มอยู่บ่เจ็ดสิบพันเดี๋ยวนี้
บ่เต็มได้เจ็ดสิบนะ
อืม
คันใช้เช้าสามสิบไปขี่ปืดไปรอบเดียวเบิดเลยไปหับลูกกลับมาเบิดเลยมันบ่ได้พอลิตรลิตรหนึ่งก็เศร้าไปพันเลย
น้ำมันน้ำมันมอไซค์แพงกว่าเด้อเนาะ
แพงกว่า
แพงกว่ารถรถยนต์อีกนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
เออแม่นอยู่
ลิตรหนึ่งเช้าสามเช้าสี่พันเลยเดี๋ยวนี้มันลงเนี่ยแต่เก่าแห่งเช้าหาเดี๋ยวนี้มันลงเช้าสามพันเลย
อื มอืมอืมอืมพี่น้องเอ้ยแล้วตอนนี้ล่ะมีมีไผมาแจ้งว่าสิช่วยเจ้าหยังแนวใดอยู่บ่เอ่ยบ่ได้มีมีอยู่บ่หรือว่าแนว
บ่ทันได้มีไผ
อืม
ได้ยินแต่หยังข้อยลืมแหละข้อยก็บ่จื่อแน่บ่แน่เฒ่าแล้วสมองบ่อยากดีเลย
โอ้ยเว้าแล้วสิเฒ่าไวเฒ่าว่าแท้
คือว่า บ่บุญเพิ่นก็ถามอยู่ว่ามีมีผู้มีผู้ใหญ่ใจดีว่าถามว่าอิหยังเพิ่นเว้านะ
<laughs>
ว่าเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดอิหยังถังน้ำถังหยังนี่แหละประมาณนี้แหละ ว่าสิหมดหลายส่ำใดหั้นนะประมาณว่า
อื
เพิ่นสิช่วยเพิ่นให้ไล่หยังประมาณนี้แหละ
ม แต่ว่าแต่ยังก็แต่ก็ยังบ่ได้สรุปว่าสิเฮ็ดให้แนวใดเนาะ
แม่นเพิ่นถามว่าสิหมดประมาณส่ำใดก็ยังบ่รู้นำเพิ่นตัวนี้
อื ม อืมๆๆ
ข้อยบ่ได้จื้อได้ข้อยสมองข้อยบ่ได้ดีได้ข้อย
เนาะ ว้าว
คิดหลายข้อยก็ลืม
สิไปไววาแท้ยังมีแนวคิดอยู่บ่คุมื้อนี้ก็ได้
คิดหั้นแหละคิดนำลูกนำเต้านี่แหละ
<coughs> อยู่กระต๊อบอ่าซี้แหละเนาะอ่าหลังป่าแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยอิหยังซี้บ่เอื้อยหรือว่าแนวใด
แม่นแล้วก็หลายอย่างแหละเพราะให้เราผู้หญิงเนาะว่าพื้นน่ะลูกก็ผู้หญิงตัวเองก็ผู้หญิงแม่น
ลูกก็ผู้หญิงเออผู้หญิงผัดเด็กน้อยอีกบัดนี้ติ
แม่นจักสิส่ำใด
เออห่วงเรื่องความปลอดภัยเรื่องการร่ำการเรียน
แม่นทั้งการร่ำการเรียนหลายอย่าง
หลายอย่าง เนาะ <laughs> อา
บัดเรียนแล้วบัดกินยากอีกบัดนี้โอ้ยเมื่อย
เออแม่นกินยาอีก
แม่น
เด็กน้อยเพิ่นกำลังกินส่ำใดเนาะส่ำนั้นเนาะเออพี่น้องเอ้ยน้องหลิงๆน้องอันนั้นเพิ่นเด็กน้อยกำลังเจริญอาหารนะว่าง่ายๆก็ได้
แม่น แม่น
เออมื้อเท่าใดเจ้าให้เพิ่นไปโรงเรียนสองคนเพิ่น
ลิงลิงนี่สี่สิบบ่ได้ถือข้าวบ่ได้ถือนั่นไปซื้อเอาหั้นนะ
ผู้ใหญ่สี่สิบพัน
แม่นตุ้ยนุ้ยนี่ซื้อให้รวมหมดนี่หมดยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าพัน
อื
ข้อยซื้อให้เอง แบบของกินนม
ม อาๆๆๆโดย
ขนมใส่กันหั้นนะ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
รวมแล้วนี่ประมาณประมาณร้อยกว่าบาท
แม่น
มื้อหนึ่งเนาะ
โดย
อ่าเฉพาะอยู่ในโรงเรียนอะนะ
เฉพาะอยู่ในโรงเรียนบัดมาเรือนอีกเด้บัดนี้
บัดเราไปรับเพิ่นอีก
แม่นบ่ได้ไล่เด้น้ำมันรถ
เออ
เวลาเห็นว่าอยากแม่อยากได้นะขนมเพิ่นว่าคิดอีต้นอีก
โดยไปซื้อแนวอยู่แนวกินมากินอยู่เรือนอีกบัดนี้เนาะขากลับมาแต่โรงเรียนหั้นน่ะ
แม่นตอนแลง แม่นกลับมาซื้อของกินมาอีก
บ่กินผัดแม่แม่อยู่ว่าซั้นโอ๊ยก็คือคือรู้หั้นแหละ
ตุ้ยนุ้ยแฮ่งแต่แหละคันว่าบ่ซื้อให้ก็แม่ขอกินดีกว่าขนมน่ะซื้อให้กินดีกว่าบัดคิดอีต้นอีกซื้อ
<laughs>
สิเฮ็ดแนวใด
อ้ายพี่น้องเอ้ยอดอดบ่ได้แหล้วรู้อยู่รู้อยู่
คน แม่น
คนคนคนมีลูกมีเต้านี่น่าสิรู้ดีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยมีบ่มีก็พอกู้พอยืมก็ยืมใช้นะ
แม่นจำเป็นแหละ
เห็น เห็นลูกแล้วผัดอีบาปลูกบาด
ผัดอีอีดูต้นใดมื้อตาขะเมาขะเมาอยู่
<laughs>
ว่าเพิ่นขอกินก็ขอกันแต่ว่าเว้าม่วนเว้าดีอยู่ก็ขอขอกินดีกว่าก็ใจอีต้น
<laughs>
โอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดบางทีก็จนน้ำตาตกพู้นแหล้วคิดอีตน
อ๋อ โดยอื
ตุ้ยนุ้ยเลายังบ่จักความเลายังน้อยจักสิเฮ็ดแนวใดแม่น
ม เพิ่นยังน้อยอยู่ แม่นแหล้วเพิ่นอยากเว้าหยังเพิ่นก็เว้าไปเดะพี่น้องเอ้ยเด็กน้อย
แม่นเพิ่นอยากเว้าแนวเพิ่นก็เว้าบางทีบ้านนี่เห็นนี่มาทุยาขอกินดีกว่าซื้อให้กินดีกว่าอยากเด้คิดอีต้นแหล้วบัดนี้เจ้าผู้เป็นแม่
อืม <laughs> เอออาๆๆพี่น้องเอ้ย
สิเฮ็ดแนวใด
มีแต่ว่าอันสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเรื่องเสาก็แล้วแล้วจั่งเราเราเราสิเอาเบอร์เจ้าไว้ก็ได้
โดย
อ่าช่างแช่งก็บ่ฟ้าวหาเพิ่นก็ได้ดอกเพราะว่ามันหนึ่งมานี่เราย้านงบเรานี่จักสิได้ส่ำใดหั้นนะ
โดย
เออแล้วเราสิไปไปสร้างเสาเบิ่งก่อนว่ามันสิเบิดเท่าใดหั้นนะ
โดยโดย
ถ้ากะว่ามันเออมันเหลือส่ำนี้ส่ำนี้แหละช่างเพิ่นสิเอาส่ำใดส่ำใดแหละแล้วจั่งว่ากันตอนนั้นก็ได้
โดยโดย
เออหรือว่าหรือว่าเราอาจสิไปเบิ่งช่างประจำเราก็มีอยู่อยู่เพิ่นเฮ็ดเรือนมีตู้พันอยู่นี่
โดย
อยู่ลุ่มนี่แต่บ่รู้ว่าเพิ่นเอาเท่าใดอันนั้นก็ได้แต่ก็หลักพันสองพันน่ะแน่ๆอยู่แหละเพิ่นเอา
เอออยู่ในเกณฑ์พันสองพันนั่นแหละ
เพิ่นเอาหั้นนะแต่ว่ามันก็แล้วแต่ว่าผู้ผู้เฮ็ดคักเฮ็ดบ่คักอีกนี่ก็ได้เออเออเสาก็จักเสาเท่าใดเดี๋ยวนี้เสาสองเมตรอืมบ่ได้ซื้อตอนนั้นเท่าใดก็
แสนปลายพุ่นแหละบ่ลี
แสนปลายพู้นบ่เดี๋ยวนี้
โดย
อื
แต่กี้นั้นแปดสิบเดี๋ยวนี้แสนปลายแล้วเดี๋ยวนี้
ม แต่กี้แปดสิบเนาะ
แม่น
เราจำได้อยู่ว่าซื้อไปบ้านสายบุญทีนี้มันขึ้นนะเงินเงินขึ้นพี่น้อง
แสนปลายพุ่นแหละข้อยอ่านว่าแสน
แสนปลายหรือว่าจักสองร้อยกว่าบาทแต่บ่รู้ว่ามันสิใช้
อยู่ในประมาณสองร้อยนี่แหละอยู่ประมาณสองร้อยบาทแม่นสองร้อยบาท
จัก สองร้อยบาทเนาะ อื ม
อยู่ประมาณนี้
ถ้าสิบหลักก็สองพัน
แม่น
ซาวหลักก็สี่พันบาดนี้พี่น้องเอ้ยเออแต่บ่รู้ว่ามันสิใช้จักหลักแท้นะฮะบ่ค่อยคูณบัดนี้ก็เมตรครึ่งคูณไปเมตรครึ่งคูณสามสิบบ่
แม่น ทางหน้านี่ก็ใส่อยู่ประมาณเบิ่งข้อยสิไล่ให้เด้อก็ประมาณอยู่หกหลักพู้นแหละห้าหลักหกหลัก
สิบห้าคูณสามสิบเนี่ยแม่นบ่
บ่คูณยี่สิบเอ็ด
เอ้ยเมตรเมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบเมตรห้าสิบมาใส่สิเขาต้องไปเบิ่งว่าคือว่าเขาเบื้องนั้นเขาพังลักดินบ่หรือบ่ลักหัวตัวนั้นเขาก็บ่จื้อเบื้องสองขาของภาคข้างเฮาน่ะ
อ๋อ
เขาเฮ็ดหัวแล้วสองภาคข้างเฮาน่ะเขาเขาก็บ่ได้สังเกตเขาก็ลืมแล้วว่ามันเป็นลักดินหรือลักไม้ถ้าว่ามันเป็นเป็นลักไม้เฮาก็ไปแซมแซมเขาซื่อๆเฮาก็บ่หลาย
ถ้าว่าเป็นหลักดินแล้วก็แล้วไป
แม่น
เราก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
บ่ได้เฮ็ดแล้วเฮาก็เฮ็ดแต่เฮ็ดแต่ทางหลังกับทางหน้า
อืม
ถ้าว่ามันเป็นลักไม้เฮาก็แซมใส่บ่หลายแซมใส่ประมาณ สามสี่ หลักข้างละ สามสี่ หลักแล้วก็พอข้างละสามหลักแบบนี้นะสามหลักสี่หลักก็พอนะหัวใส่หัวอันนั้นใส่ทั้งหัวเนาะหัวนี่ก็หัวนี่สองมาใส่กลางอีกสองก็เบื้องละสี่สี่มาใส่ก็มาใส่แต่ทางหลังเอาบัดนี้ถ้าว่าเขาใส่ลักดินหั้นนะเขาก็บ่จื้อว่ามันเป็นลักดินหรือไม้เพราะว่าสองข้างข้อยน่ะเขาเฮ็ดอันนั้นแล้วเฮ็ดหัว
มีคนเฮ็ดแล้วเนาะ
แม่น
อ๋อมีคนมาซื้อต่อแล้ว
แม่น
เฮ็ดเฮ็ดลักหัวแล้ว
แม่น
แต่ย้านลักไม้ส่วนหลายเพราะว่าเห็นลักไม้สลาบอยู่
ลักไม้เราก็แซมเอา แซมเขาเอา
แต่เราก็บ่ได้ไปแต่โดนแหละอยู่หั้นก็ได้
แม่นไปก็ไปเบิ่งซื่อๆตัวเองก็บ่ได้ไปเบิ่งซื่อๆไปก็
<chuckles>
บ่ได้เฮ็ดหยัง
<coughs> ปลูกผักหยังก็บ่ได้เนาะ
ปลูกก็บ่ได้บ่มีรั้วมีฮาว คันว่ามีรั้วดีๆสิไปปลูกอันนั้นต้นบักมี่บักบักม่วงไว้อยู่ในแจดินหั้นนะ
โดย
ปลูกไว้ให้มันเป็นร่ม
อืมปลูกผักปลูกหญ้าได้คักหลายดินนี่ฮะ
คันมีน้ำหาพอปลูกอยู่ผักเราไปอยู่ก็ปลูกผักปลูกบักอึบักบวบพอได้กินหั้นนะ
ต้องเว้าไปน้ำไปอีกแหล้วเนาะ
แม่น
ปลูกผักบ่มีน้ำก็ปานบ่ว่าอีกแหล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
เออมีมีลักหัวแล้วบัดต้องมี แนวอ้อมอีกแล้วบัดนี้
แม่น
ตะนางน่ะมักจงมักจับว่าไปอีกแหละ
แม่น
อืมเอาๆ
แบ้ก็หลายๆแท้ๆอยู่พุ่นน่ะ
แบ้เนาะ
แม่น
อื
น้ำบักจับนี่จะบ่ได้กินมันดอกส่ำใดส่ำหนึ่งนี่
ม ต้องเป็นแต่ตะนาง
แม่น
คันสิเอาอยู่อีหลี
แม่น
ตะตะนางหรือว่าจะเป็นตะข่ายก่อพี่น้อง ยากแต่แท้ละเว้าเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเฮ็ดนี่ บ่ง่ายพี่น้องต้องใช้เงิน
แม่น
พอสมควรเลยแหละ อ่า แต่ ประมาณเราสิเฮ็ดส่ำใดหลังส่ำใด เออ โมเดิร์นน้อยน้อยนี่ก็
ข้อยน่ะ ข้อยบ่ได้ขอหลายข้อยนั่นโมเดิร์นน้อยๆก็ได้นะห้องแม่นห้องเดียวก็เอาแล้วเฮ็ดห้องเดียวแล้วก็มีเรือนครัวแล้วพอข้อยนี่
พอได้อยู่กับลูกติ ถ้าในใจนั่นบ่
ในใจเราว่าพื้นว่าคันบ่มีหั้นนะอีหลีอะหลอนะส่ำนั้นแหละอย่ามีน้ำมีไผเหลือหั้นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเอา
อื อๆๆๆๆๆ ให้มันดีกว่าตัวนี้นะเว้าง่ายๆเนาะ
แม่นแม่น
ให้มันดีกว่าตัวตัวเราอยู่ปัจจุบันนี้
โดยบ่ได้
เป็นดินแล้วก็มีหลังคาฝนบ่รั่วแดดบ่ถูก
แม่นส่ำนั้นแหละพอ
<chuckles>
เวลาฝนลมมาแล้วเออยังอยู่หม้องเก่าแล้วไคแน่บ่ได้ฮุบบ่ได้หอบ ไคแน่
โดยโดย
ข้อยน่ะย้านได้บ่ลีฝนตกข้อยเคยข้อยเคยถูกแล้วไดใครแต่ข้อยอุ้มลูกลงวิทย์
อืม อื
มันพัดเรือนไปโจมไปเลย
ม อันนี้ได
แม่น
อยู่ไส
อยู่นี่ตูบข้อยนี่
ตัวเก่าหั้นบ่
แม่นแบบพายุแรงบางเฮ็ดมันจนขาวหมดที่มันพัดไปน่ะ
อื ม
ลิงๆหั้นยังน้อยอยู่ตอนนั้นน่ะมันเจ็ดแปดเดือนนี่แหละ
เออๆ
พอดีข้อยอุ้มลงมาวิทย์ประมาณออกมาแต่หั้นบ่ได้ฮอดสามเมตรแนมขึ้นหลังเอาไปเบิดเลย
อืม
แต่หันมาแล้วข้อยจั่งย้านเลย เฮ็ดเรือนข้อยก็บ่อยากเฮ็ดเรือนสูงข้อยย้าน
ต้องเฮ็ดเรือนต่ำๆแหน่
แม่นคันอันว่าพื้นน่ะว่าพื้นน่ะเรือนไม้นะคือเขาเฮ็ดเรือนเสาขึ้นสูงน่ะข้อยบ่เอาข้อยนี่ข้อยย้าน
โดยโดย
ข้อยถูกมาแล้วข้อยย้าน
อื
คันว่าเฮ็ดเรือนก่อเรือนหยังก็อันธรรมดาใครแน่มันบ่ว่าพื้นมันพัดไปบ่ได้หั้นนะ
ม โดยโดย
แบบเราก่อเราถมก็ไคแน่ ข้อยย้านเดะ ข้อยถูกมาแล้วข้อยย้าน แค่หมู่แต่ว่าคิดแต่อุ้มลูกลง ฝนก็ลมแท้กกไม้นี่หักเบิดแถวนี้มันกองลงกองลง ข้อยย้าน
<chuckles>
ออกมามันเฮ็ดขาวเต็มหมดทีบ ปีนั้นน่ะปีลิงๆยังน้อยๆน่ะ
ให้มันแน่นหนาแหน่เนาะว่าเพิ่นนั่นก็ได้
จน โดย
แต่แต่ว่าทรงโมเดิร์นโมนั่นก็มันมันบ่สูงเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วจั่งว่ากันตัวนั้นก็ได้
ว่าเราก็พื้นมันมัน
<laughs> โดย
เป็นเฮือนก่อนนะมันบ่สูงอยู่แล้วเขาว่าพื้นมันเป็นเฮือนไม้แต่มันมี
โดย เรือนไม้น่ะส่วนหลายเพิ่นยังเฮ็ดสูงเนาะ
แม่นมันมีเสาขึ้นเด้มันแบบมันบ่ได้ยึดกับพื้นดินหั้นนะแหละย้านข้อยนะ
อื ม อือๆๆๆเพิ่นยกก็จะมันส่วนหลายอยากเป็นสองสองชั้นเดะเรือนไม้
แม่นๆ
เออเป็นสองชั้นแล้วมันอันนี้พี่น้องเอ้ย
จะว่าย้านนะได้หันมาแล้วหลาบมาได้อันนั้นนะฝนตก
แต่อยู่นี่ผัดสิบ่มีลมปานใดดอกเนาะคือมีคือกันบ่
มีคือกันใดโอ้ยบัดมันอู้มันก็ส่ำเขาเฮ็ดดนตรีแล้วตึงๆๆๆ
<laughs> เออแต่ว่าเขาเจ้าเพิ่นบุกเบิกทางนี่ก็อยากแปลนอยู่เนาะอยากไคอยู่
จนนั้นเขา แม่นจนนั้นเขาก็ตันแล้วได้
เออ
จนนั้นเขาก็ปลูกมันใส่ตันหมดแล้วนี่เพราะว่าเขาดุดสิเฮ็ดสวนมันเข้าไปในพู้น
อาๆๆ อืม
แล้วก็เขาไปจกหนองสระอยู่ในพู้นเด้แล้วเขาเฮ็ดสวนมันเด้ตัวนี้ค่ะเป็นสวนมัน
โดย โดย
เขาสิดุดเฮ็ดสวนมันบัดละจังว่าย้านโอ้ยอย่าคนจังมาแต่ไสยาย่างเอาแหละกลางคืนมันคือสอดแจ้ง
อันนี้หั้นใดอื
มันหลาย
มเออๆคนบ้าคนอิหยังมันบ่รู้เด้อเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้โฮว่าคนว่าพื้นบ้านเนาะผู้ดีมีผู้ร้ายมีเนาะจักมาแต่ไสยาเราบ่ได้รู้จักเขา
จักอิหยังอิหยา อาๆๆๆบนหลังอยู่ทางหลังมันเป็นป่าซ้ำบาดนี้
แม่น
พี่น้องอืมบ่เป็นหยังดอกถ้าฮอดมื้อมันบ่เป็นมันก็บ่เป็นดอก
แนว
<laughs> คิดแต่แนวนั้นแหละเฮ็ดได้ใดซะ
อือแนวมันสิเกิดมันก็ต้องเกิดแหละจำเป็นแล้วเฮ็ดแนว
<coughs> พี่น้องเอ้ยโดยอาครับ
เจ้ามาผู้เดียวบ่
มากับบ่าวผู้ยาวๆหั้นแหละเพิ่นท่าอยู่รถบ่แม่นเพิ่นสลบแล้วบ่จัก
โอ้
<laughs> ร้อนซับ
อืม
<laughs> มากับบ่าวยาวสองคน
โอ้
พี่น้องเอ้ยเอ่อมีแต่ว่าเราสิอันเอาเบอร์เจ้าไว้นำแหน่เพราะว่าอันมีอยู่ตอนนั้นก็แต่ลืมแหละพี่น้องเอ้ยหลายเบอร์เพิ่นบ่ได้แม่มเราไว้จื่ออยู่บ่เบอร์เจ้า
จื่ออยู่
หรือว่าเฟซเล่นเฟซอยู่บ่
ดิ้นอยู่หาบ่เป็นเฮ็ดได้มีแต่เขาเฮ็ดให้ได้
อืมเอาเบอร์ก็ได้ง่ายดี
โทรบ่โทรโลดสำบาย
เดี๋ยวเอาเบอร์ไว้ก็ได้
โดย
เออพี่น้องพาเขามาบ่ได้ชื่อไปสั่งมาฝากครับโอ้ยมีแต่เอ่อเจ้าสิไปรับน้องดิงลิงอยู่ติ
โดย
อืมอืมๆมีแต่เราสิเอาเงินนั่นแหละเอาไปให้ไว้ไปเอ่อไว้ซื้อไปซื้ออิหยังแนวกินนะปิ้งกงปิ้งไก่มาให้เพิ่น
โดยอะขอบใจหลายๆโดยโดยโดย
เอ่อ โดยกินมาตอนแลงพี่น้อยกับพงข้าวผัดเอ่อพอได้ให้เพิ่นกินเนาะ
โดย โดย โดย
อ่ามีแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดก็อยากให้เจ้าขอบบุญขอบคุณอันล่วงหน้าเพิ่นก่อนสักเล็กสักน้อยเนาะ
โดย
อ่าผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทาง อ่าจังหวัดปราจีนบุรีหรือว่าทางฝั่งไทยนี่แหละเพิ่นบ่ให้ออกชื่อออกเสียง
โดยโดย
พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นสิซื้ออันน่ะลักหัวมาอ้อมให้เจ้า
โดย
เนาะอ่ะอ้าวเริ่มเลยเอ้ยผู้ใหญ่ใจบุญ
เอา เอาขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่มาช่วยซื้อลักหัวซื้อหยังก็ตามที่มานะให้ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงหาเงินหาค้าค้ำได้ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเด้อประสบผลสำเร็จเบิดทุกอย่างสา
โดย โดย
ธุอ่ะ
โดยโดยร่ำรวยปีใหม่เนาะ
สุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยปีใหม่เลย
<laughs> โดยเพิ่นก็
ทานพันให้ได้หมื่นทานหมื่นให้ได้แสน
อัน โดยโดยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เอ็นดูน้องๆเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็อ่าบ่าวลี่ก็บ่ได้ถามเลยว่าเพิ่นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงบ่รู้เลยเพิ่นบ่ให้ออกนามออกหยังทั้งสิ้น
โดยขอบใจ โดย โดย
บอกแต่ว่าจังหวัดปราจีนบุรีว่าซั่น
โดย
อยู่ทางฝั่งไทยจักอยู่ทางใดบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ข่อยแห้งแล้วเลยและถามข่อย
ปราจีน <laughs> ปราจีนบุรีเพิ่นเคยฝากมาให้น้องเพิ่นรอบหนึงแล้วเนาะรวมรอบนี้ก็เป็นเป็นหมื่นหมื่นปลายๆแล้วนะนี่นะฝากมาให้ทางน้องเอ็นดูน้องเพิ่นว่าซั่นบ่มีทุนการศึกษาเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เฮาไปก่อนเด้อเอ้ยเด้อแล้วก็จังเอ่อจังโทรหากันเดี๋ยวเฮาสิโทรหาดอกแนวใดก็ได้
<laughs> ถามข่อยแห้งแล้ว โดย โดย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 
เดี๋ยวจะเอาเบอร์เราไว้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนแต่ว่ามื้อนี้นี่บ่ฮู้ว่าทันหรือบ่หรือว่าแนวใดแต่ว่าถ้าสมมุติว่าทันก็ต้องหาสร้างหาหยังให้มันเรียบร้อยว่าเพิ่นสิพร้อมไปมื้อใดอีก
โดย
ไว้เหิงก็ย้านขโมยคือเจ้าเว้าแหละเนาะ
โดย
บ่คักปานใดพี่น้องเอ้ยเออบ่มีบ่คนเฮือนใกล้แถวนั้น
บ้านน่ะมีไผไปอยู่ไดมีแต่เขาเฮ็ดหัว
อืม
เพราะเขากำลังเริ่มเฮ็ดนะบ่ทันได้มีคนแล้วเด้
อือๆๆ โดยโดย
ก็มัน
โดยพี่น้องเอ้ยเอ้าสบายดีเด้อเอ้ยเด้อซั่น
อืมสบายด
โดยีโดยโดยมาขอไมค์นี่
อ่ะสุขภาพเข้มแข็งเด้อเจ้าก็
โดยคือกันคือกัน
เดินทางปลอดภัยอ่ะ
พาเข้ามาพี่น้องเอ้ย <laughs> เออโดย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 บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเราพาไปเอ่อรับลูกแล้วเนาะเอ่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ฟึบเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้ออ่าบ่ลีมาแจ้งเรื่องลักหัวของทางไอ้จิตเพิ่นเนาะเอ่อถามไทยแล้วแหละก่อนว่าแนวใดแนวใดเราไปเบิ่งความพร้อมก่อนแล้วจั่งว่ากันเนาะเอาสำหรับคลิปนี้มีแต่ว่าขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆเด้ออยู่ทางจังหวัดปราจีนบุรีที่มีน้ำจิตน้ำใจเนาะอ่าได้เมตตาเป็นร่มเป็นเงาให้ครอบครัวเราว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะจริงๆครอบครัวเราก็ยังหลายขาดหลายคือบ่าวลีถามเราหั้นแหละตอนนี้ก็ยังอ่ามีแต่แค่ที่ดินเนาะแล้วก็ละครัวว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอาให้เพิ่นเป็นร่มเป็นเงาให้ลูกให้หลานให้คนทุกข์คนยากต่อไปให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เพิ่นเฮงๆปังๆสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงเด้อผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะสาธุเอาสำหรับคลิปนี้บ่าวลีเองขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาให้กำลังใจทีมงานเฮาโดยตลอดมาบ่ปะบ่ทิ้งทีมงานเฮาเนาะพี่น้องเนาะสบายดีปีใหม่เบิดสุขุสุคนไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเด้อโดย